เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน นิวเคลียร์ปกป้องเพชรจ้าเพราะข่าวลือดาราอักษรพอพานหนาหูขึ้นทุกวัน คุณลุงอัจฉริยะฉะพวกชั่ว ฝีปากกล้าไม่มีกลัวหัวจะหาย ปณิธานหาญกล้านักพ่อยอดชาย มีตำรวจอยู่ข้างกายสหายกัน แต่ละวันฟันศัตรูสู้สิบทิศ มีดาราที่ทำผิดนะทุกท่าน ชื่อเสียงดังสตังตุงรุ่งเรืองนาน เขาชื่อว่านายพอพานเป็นป้อจาย ไม่ได้ชื่อว่าพี่พอเด็กภูเก็ต อาจชื่อพลอยหรือชื่อเพชรก็เป็นได้ มีรถยนต์รถสปอร์ตก็มากมาย เก็บสะสมไม่ยอมขายฉายขึ้นจอ มาบัดนี้มีประเด็นผัวของหยาด อาจรอดคุกเดินอาจอาจเก่งแท้หนอ อัยการอาจช่วยเหลือไม่ชนตอ ข่าวลุงอัดเรื่องนี้หนอต้องติดตาม กลอนตอนนี้มีประเด็นเรื่องลุงอัด เมฆรามาโดนแกงัดใส่โซ่ล่าม วันจับกุมเห็นลุงอัดบุกอาราม บุกบ้านเมฆเหมือนมาหยามถึงชายคา มาบัดนี้มีข่าวร้ายศัตรูเก่า จะออกคุกออกมาเห่าออกตามล่า อันแค้นนี้ก็เหมือนหนี้แน่นอุรา จะทวงคืนด้วยมีดพระหรืออาคม กูก็ห่วงว่าลุงอาจจะโดนของ ดงดาราเหล่านวลน้องสาวสนม ล้วนบูชาไสยเวทเขตอาจม เสียนพ่อแก่กราบเท้าพรหมเลี้ยงกุมาร อันพอพานหรือเพชรจ้าสามีใคร ก็นิวเคลียร์แม่หน้าใสส่งยิ้มหวาน ผัวเก่านางโดนสังคมแห่ประจาน นางนิวเคลียร์ก็สะท้านต้านกลับไป ไม่ใช่นะละเว้นไว้ใช่เพชรจ้า เชื่อนิวเคลียร์ให้ดูตาไว้ใจได้ ดาริวยังรู้จักกันปล่อยแม่งตาย แก๊งเดียวกันเคยชิดใกล้ร่วมเฮฮา บักดาริวปลิวเข้าคุกมือซุกหีบ ไม่รู้จักแม้เคยจีบนางพักก้า แก๊งฟอเร็กแก๊งพนันเคยเฮฮา บักดาริวผัวซาร่าโกงคนไทย นิวเคลียร์นั้นมั่นใจมากบริสุทธิ์ แม้เพื่อนชั่วเลวสุดสุดเคยอยู่ใกล้ ก็แค่คนสิงคโปร์ใช่คนไทย ติดคุกเลยช่อโกงใครไปรับกรรม อันเพชรจ้าน่าจะรวยจากพ่อแม่ ว่าจังสั้นแท้ไม่แท้รอข่าวค่ำ ไม่กี่วันรอจับกุมงานสีดำ หากลุงอาจออกมาย้ำให้ทำใจ แกไม่เหมือนคนทั่วไปนะพี่น้องมีอะไรแกจะฟ้องพร้อมจะไขว้ โอ้เพชรจ้ากูแต่งกลอนรออะไร แต่งล่วงหน้ากูทำนายเพชรแน่นอน หากไม่ใช่ได้หอนแน่พ่อแม่จ๋ากูก็พร้อมกลายเป็นหมาขนโดนถอน สุขสบายมาหลายปีเที่ยวตะลอนเว็บพนันคือเงินร้อนบ่อนทำลายตอนแรกแรกแยกไม่ออกนะพี่น้องกูโง่ไงไม่เคยมองไม่เคยใกล้ ข่าว อี เอ็ม นักวางยาไซยาไนด์แม่งก็เล่นทำคนตายหลายสิบคนมันต้องการเงิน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 และเงินผัว อี เอ็ม ก็ไม่เขินช่วยออกปล้นเป็นตำรวจแต่บังเบียดประชาชน สองปีศาจผัวหมองหม่นเมียมอมแมม กูก็เลยบรรลุแล้วโสดาบันเข้าใจแล้วการพนันกระหายแต้มต้องชนะต้องรวยเร็วหาคนแจมตั้งวงแชร์มีของแถมคือความตายหากเพชรจ้าไม่กล้าทำเว็บพนันคุณลุงอาจอาจป้องกันช่วยแก้ไข แต่ฟังแล้วแกไม่พูดคืออะไร รอเวลาเจียระไนเพชรคนดียอด เอฟ ซี ที่ติดตามถามหาเพชรอาจวัวแดกร้องอึงเอ็ดเหมือนเห็นผี ด่าลุงอัดอย่างแน่นอนเอาไม้ตีฐานมาจับยอดเจดียอดดีเจ เหมือนฟ้าฟาดสาดพลังอิเล็กตรอนโครมโครมโครมเพชรขาดท่อนเหมือนไอ้เข้โดนนักล่าทำกระเป๋าร่างส่วนเซ โอ้พอพานมาเท่เท่ใครหลักมึงเหล่าแมงเมาเขาลือเล่าข่าวสะพัดอักษรย่อไม่ได้นัดคนคิดถึงมีไม่มากซุปเปอร์คาร์โลกตะลึง เหลือคนเดียวเป็นที่หนึ่งเรื่องความรวยน่าจะจับมิถุนาปีหกหก ทำนายมั่วเลิกดวงตกโชคไม่ช่วยก็รอดูอักษรย่อใครดวงซวยแก๊งพอพานอาจจะมวยตายยกรังกรีดสิคะกรีดมาเลยฟังพี่ยุทธกรีดดังดังกรีดให้สุดกรีดยามนั่งกรีดยามยืนกรีดยามนอนชีวิตพังโดนดาราหลอกแดกตังไม่รู้ตัวไหนจะผัวนางหยาดทิพย์ราชปาลผัวเก่าดิวเมียสังหารบอกผัวชั่วผัวสาวแอร์ภัณฑิลาบอกไม่กลัวบอกไม่ผิดไม่หมองมัวเอาหัวประกัน หัวที่ว่าก็คือหัวของมะตูมเพื่อนรักแอร์แก้มอูมอูมแหกปากกลั้นแอร์ไม่ผิดส่วนผัวแอร์ตูมยืนยันตูมไม่เกี่ยวทำพนันไม่รู้เลยนั่นแหละครับท่านผู้ชมที่ยุทธกล่าวคือเรื่องราวสีเทาเทารอเฉลยส่วนตัวกูขอฟันธงชะเอิงเงยว่าเพชรจ้าโดนสังเวยอีกไม่นานเพราะตำรวจเขาตรวจสอบชอบด้วยกฎผบตรไม่น่าปลดไม่น่าด้านส่งท่านรองมาบัญชาบริวาร สนธิกำลังเสริมทหารประสานใจ ตั้งกองกูลอาหุดีมีความร้อนถ่านหรือเพชรสิ่งใดกร่อนยามเข้าใกล้ แพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรคำคมไทยจำเขามาแล้วก็ใส่ในบทกลอนงานบวงสรวงบอกล่วงหน้าหลายอาทิตย์คนจดจ่อใครทำผิดข่าวปลิวว่อนกูก็แอบทำนายไว้ไม่หลับนอนอดใจรอทลายบ่อนรู้พร้อมกัน จบตอน นิวเคลียร์ปกป้องเพชรจ้าเพราะข่าวลือดาราอักษรพอพานหนาหูขึ้นทุกวัน คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย เอ ไอ